เบิร์ด เทคนิคเคลื่อนไหวไอจีแล้ว หลังอัจฉริยะฟาดไม่เคยสู้เพื่อแตงโม จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ไลฟ์สดถึงคดีแตงโม ฟาดเดือดถึงเบิร์ด เทคนิคแฟนหนุ่มคนปัจจุบันของแตงโม ที่ผ่านมานั้นนิ่งเงียบไม่เคยออกมาสู้เพื่อแตงโมเลย ทั้งๆที่เป็นคนอยู่กับแตงโมที่ภูเก็ตก่อนวันเกิดเหตุ ถือเป็นประจักษ์พยานสำคัญที่ DSI ควรเรียกสอบ โดยได้เผยว่าเบิร์ด เทคนิคคือประจักษ์พยานสำคัญที่ DSI จะต้องเรียกมาสอบสวนเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตอนที่อยู่ภูเก็ต เบิร์ด เทคนิคนิ่งเงียบมาเกือบ 3 ปี ล่าสุดทางด้านเบิร์ด เทคนิคก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่อินสตาแกรมโดยได้เขียนข้อความว่า คือทาง DSI ยังไม่ได้เรียกผมเข้าไปคุย ยังไม่มีจดหมายส่งมา แล้วเห็นข่าวว่าผมไม่ให้ความร่วมมือกับทาง DSI ผมก็เลยขอออกมาชี้แจงว่า ผมยินดีเป็นอย่างมาก ยินดีให้ความร่วมมือกับทาง DSI และผมก็ได้โทรไปแจ้งทาง DSI แล้วเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากๆครับ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ